ไม่ฉันจะกากแบบนี้ทุกคลิปไม่ได้นะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วกับแจกเมนูคลีนอร่อยง่ายไม่อ้วนของพิมวานะคะ เนื่องจากว่า feedback จาก EP ที่แล้วมันแบบดีเกินคาดนะ <laughs> วันนี้เราก็เลยกลับมาแจกอีก 5 เมนูนะคะ ที่ชอบกินในช่วงนี้เนาะซึ่งเมนูวันนี้มันจะทำง่ายมากๆ คือใครแบบอยู่หอไม่มีอะไร มันก็จะสามารถทำได้อะเรามีแค่เตาแก๊สปิกนิกนะคะ กระทะเขียงมีดมี air fryer หม้อหุงข้าวอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำได้ นอกจากนั้นมีทั้งของหวานนะคะ ของคาวอาหารไทยอาหารฝรั่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้นะเรามาแบบอัปเกรดเซตมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากครั้งที่แล้วอะทุกอย่างติดกระทะนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็เลยไปซื้อกระทะมาใหม่เรียบร้อย แล้วก็สั่งโต๊ะใหม่มาน้องน่ารักมากกรุงกริงโต๊ะสุดแพงของฉัน <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเมนูแรกของเรามีอะไร โอเคทุกคนเมนูแรกของเรานะคะ คือ shrimp Greek salad นะก็คือ Greek salad ใส่กุ้งนั่นเองเมนูนี้มันเป็นสูตรของที่บ้านเราเลยนะ คือพ่อเราทำให้กินตอนลดน้ำหนักบ่อยมากก็เลยเดี๋ยวอยากเอามาแชร์นะคะ ของที่ต้องใช้ทั้งหมดนะคะ มีกุ้งแตงกวาเฟต้าชีสมะเขือเทศหอมแดงมะนาวนะคะ และอันนี้พาสลีย์นะ ส่วนอันนี้เป็นมะกอกนะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลย ปกติใช้สีดำแต่ว่าวันนี้เรามีสีเขียวเราใช้สีเขียวนะ ส่วนเครื่องปรุงมี 3 อย่างนะคะพริกไทยมีเกลือแล้วก็ olive oil เดี๋ยวเราจะใช้เป็น extra virgin เดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงไปต้มก่อนนะ ก็เราใช้เป็นแตงกวาญี่ปุ่น แต่ว่าใครจะใช้แตงกวาอะไรก็ได้แหละเอาจริงๆแล้ว เดี๋ยวเราจะหั่นทุกอย่างนะ ให้มันเป็นลูกเต๋าเล็กๆ จริงๆแล้วอะคือเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่แบบเช้ากลางวันเย็นกินทุกตอน โอ้โห ไม่ฉันจะกากแบบนี้ทุกคลิปไม่ได้นะโอ้ย เขาบอกว่าเวลาเรากินข้าวอ่ะให้ในจานมันมีหลายๆสีอ่ะเพราะว่าสารอาหารหรือวิตามินอะไรเงี้ยที่เราได้มันก็จะครบถ้วนกว่าเป็นวิธีแบบว่าเช็คสารอาหารตัวเองง่ายๆนะนี่เอากุ้งมาใส่แล้วก็พักไว้แป๊บนึงให้มันแบบหายร้อนอ่ะมันจะได้ไม่ทำให้ผักเราช้ำเดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างมารวมร่างกันนะผักที่หั่นทั้งหมดเมื่อกี้นะทุกคน เฟต้าชีสมันจะมาแบบนี้นะทุกคน เราจะหั่นมาสักประมาณ1/4แบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วนะ คนเขาจะหั่นแบบว่าให้เป็นบล็อกกันบนเขียง แต่ว่าเราอ่ะชอบแบบว่าวิธี manual นิดนึงคือเราอ่ะจะบี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าชิ้นมันเล็กแล้วมันอร่อยกว่านี้ top ด้วยมะกอกนะคะทุกคน มาปรุงกันเพราะว่าเราใส่วัตถุดิบครบแล้วใช่ไหมทุกคน 2 ช้อนที่แบบไม่ต้องพูนขนาดนั้นอะเกลือไม่ต้องใส่เยอะนะ ประมาณ 1 ช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาพอ เพราะว่าตัวเฟต้าชีสอะมันเค็มอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมันเค็มมากเกินไป แล้วก็สุดท้ายพริกไทยเอาตามชอบเลย เสร็จแล้วเราก็จะคลุกทุกอย่างให้มันเข้ากันนะจ๊ะ นี่น้องกุ้งโผล่มาแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคนเมนูแรกของเราทะดา น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ผักอร่อยมาก ส่วนตัวเราว่ากุ้งมันจืดไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครอยากทำตามแล้วแบบให้มันมีรสชาติหน่อยก็คือแบบว่าต้มกุ้งกับเกลือก็ได้อะไรอย่างนี้ เราว่านะแบบสลัดอันเนี้ยมันคือสลัดที่แบบ refreshing มาก คือใครไม่ชอบกินสลัดผักจืดๆอะไรอย่างเงี้ย เราว่าอันนี้มันแบบโอเคมาก มันเป็นสลัดที่มีรสชาติแล้วพระเอกของเรานะคะเฟต้าชีสมันอร่อยมากชอบกินมาก ลดน้ำหนักคือกินบ่อยมาก เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูที่2กัน โอเคทุกคนเมนูที่2นะคะ ก็คือตื่นเต้นมากอยากทำมากอันนี้ข้าวน้ำตกคอหมูย่าง slash หมูย่างนะคะ จริงๆแล้วเราออกไปเจอเมนูนี้จาก Instagram เลื่อนๆดูคอหมูย่าง Air Fryer นี่แหละฉันต้องได้กินบ้าง คนอื่นนะเขาก็จะไปซื้อข้างนอกกินกันถูกป่ะ ไม่รู้เขาหมักใส่อะไรบ้าง มันอ้วนไหม เราก็เลยซื้อมาทำเองดีกว่า โอเค วัตถุดิบที่สำคัญที่สุดของเมนูนี้ก็คือหมูนั่นเองนะทุกคน เราซื้อมา2ส่วนก็คือสันคอหมูแล้วก็สันนอกนะคะ อันนึงมันมาก อันนึงมันน้อยนะสะระแหน่นะจ๊ะ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็มะนาวนะ อันต่อไปก็คือข้าวกล้องนั่นเองนะทุกคน ซึ่งอันนี้ขอเล่านิดนึง คือเราอ่ะช่วงนี้พยายามที่จะสร้างกล้ามเนื้ออยู่ใช่ไหมก็เลยแบบว่าโดนพี่นักโภชนาการนะคะที่ทำงานด้วยตอนนี้นะเขาก็คุมอาหารให้เรานะเขาก็แบบตัด carb เราลงใช่ไหมเพราะว่าเราต้องกินโปรตีนมากขึ้น เราเป็นคนชอบกินข้าวมากอะคือแบบอย่างน้อยขอให้มีมื้อนึงที่มันได้กินข้าวอะเราก็เลยหาทำนะคือไปหาข้าวที่มันแบบโอเคอะซึ่งอันนี้ไปเจอที่วิลล่ามาร์เก็ตนะชื่อ CLP Living นะคะทุกคนซึ่งมันเท่มากคือตอนไปเจอก็คืองงๆนิดนึงเพราะเขาจะมีแบบเครื่องสักอย่างซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเครื่อง refresh ข้าวนะก็คือมันจะแบบทำให้มันสดใหม่มากขึ้นแล้วก็มีสารอาหารมากขึ้นแล้วเขาก็แบบว่าใส่ถุงติดเทปมาให้เรากลับบ้านอย่างนี้นะคะที่พิมวากินจะเป็น weight control blend นะก็คือมันเป็นอะไรที่เหมาะกับคนลดน้ำหนักแบบเรานะคะแล้วก็นอกจากข้าวกล้องนะมีน้ำปลาตาเมกะเชฟแล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะอันนี้รุ่นน้องที่น่ารักน้องพีพีส่งมาให้เดี๋ยวขึ้นให้นะแล้วก็พริกป่นนะคะแล้วก็ข้าวคั่วแค่นี้เลย เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันนะคะแต่ว่าหมูหมักไปแล้วนะเมื่อกี้หมักไปแล้วพูดไปเรื่อยๆคือไม่ติดโคตรเซ็งเลยอันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วก็มีน้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เอามาบี้บี้บี้กันแล้วก็เดี๋ยวเราจะหมักไว้15นาทีนะเดี๋ยวเราจะหั่นผักกันก่อนนะทุกคนมีหอมแดงนะคะกับมะนาวนะแล้วก็สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมเดี๋ยวเราจะทำน้ำยำกันน้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะก็คือน่าจะประมาณ2ลูกปะหอมแดงซอยประมาณ2ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะทุกคนโอ้ยน้องไม่ลงไปลูกน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะพริกป่น2ช้อนโต๊ะนะใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่ให้มันน้อยๆกว่านี้ก็ได้ทางนี้ชอบกินเผ็ดนะคะ dark เลยโอ้โหกินได้ปะเนี่ยแล้วก็ข้าวคั่วด้วยนะทุกคน1/2ช้อนโต๊ะนะคะมันดูน้ำน้อยอ่ะเดี๋ยวจะเพิ่มมะนาวอีกสักลูกแล้วกัน จะรอดไหมอ่ะเดี๋ยวจะเอาเข้า air fryer นะ เราเอาเข้าที่อุณหภูมิ180องศานะแล้วก็ปรับไป5นาทีครบ5นาทีแล้วเรามาพลิกกลับแล้วก็ทำอีก5นาที ทุกคนดูเนื้อน่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือหมูสันนอก แล้วก็อันนี้คือคอหมูนะคะ น่ากินมากอะบ้าไปแล้ว นี่ทำครั้งแรกเลย ตื่นเต้นมาก ชนะเลิศ อร่อยมาก นี่สันนอกนะโหดูควันดิ มันฉ่ำมากอะอร่อยมากอะมายำกันค่ะทุกคน อันนี้คือคอหมูย่างนะคะ น่ากินมาก นี่คือ weight loss blend ที่เราหุงเสร็จเมื่อกี้นะคะเราจะโปะลงไปข้างๆเลยนะ มาชิมกันทุกคนเฮ้ยตื่นเต้นมาก ขอชิมข้าวก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าหุงแบบไม่มีที่ตวงนะคะ ไม่รู้เป็นยังไง อร่อยเหมือนเดิม ชอบข้าวอันนี้เพราะว่าเราไปเช็ค nutrition fact มาใช่ไหม โปรตีนกับไฟเบอร์มันสูงกว่าข้าวปกติ แล้วน้ำตาลมันต่ำมาก เพราะฉะนั้นแบบ work กับคน diet นะคะ กินกับข้าว ทุกคน อร่อยมาก พริกที่ใส่ไปเมื่อกี้ เผ็ดนิดนึง แต่ว่าอร่อย ทำไมของอ้วนมันอร่อยขนาดนี้ เดี๋ยวขอตัวไปพักกินข้าวก่อน เดี๋ยวมาต่ออีก 3 เมนูหลังนะคะ รอบที่แล้วแบบทำ5เมนูรวดไม่ได้กินข้าวไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งวันนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเมนูต่อไปของเรากันก็คือปลากระพงขาวซอสเลมอนเอง ซึ่งมันทำง่ายกว่าที่คิดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกพาสลีย์นะคะ แล้วก็มีเนย สามารถใช้เนยอะไรก็ได้แหละ แต่ว่าเราอ่ะไม่ทานนมใช่ไหมเราก็เลยเป็น olive butter แทนนะคะ มีปลากระพงขาว มีเลมอน แล้วก็เกลือพริกไทยแค่นี้เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะทำซอสก่อนที่เราจะทำปลานะทุกคน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะเอาเนยลงไปละลายในกระทะนะ ระหว่างรอเนยละลายนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นพาสลีย์กัน เอาแบบสักประมาณ1กำมือพอ ไม่ต้องเยอะ เนยละลายแล้วนะทุกคนเราก็จะบีบมะนาวนะ ปิดไฟก่อนนะ แล้วก็ค่อยบีบมะนาว ไม่งั้นมันจะขมนะจ๊ะ ไม่ใช่มะนาวดิ <laughs> เลมอน ประมาณครึ่งลูกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือพริกไทยนะจ๊ะ จริงๆเกลือพริกไทยอ่ะเอาตามชอบนะ ทำแล้วก็ชิมๆไป เสร็จแล้วก็ใส่พาสลีย์นะ แค่นี้เลย หน้าตาแบบนี้นะ lemon butter sauce จุดไฟนะจ๊ะ แล้วก็เอาเนยลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็จะใส่ปลาลงไปนะจ๊ะ ชวิง ปลาใหญ่มากทุกคน กระทะใหม่ปังปุริเย่มาก คือถ้าเป็นอีกระทะเก่าติดไปแล้วจ้ะ เนื่องจากว่ามันสุกยากมากนะ มันชิ้นมันหนามาก น้ำเปล่านี่แหละ เทไปจ้ะ ปิดฝา แล้วก็รอมันสุกแค่นั้นเลย เฮ้ยทุกคนมันสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นกันนะ โอ้โห โอ้โห ทุกอย่างกระเด็นกระดอน เจ็บอะโอ้ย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 โอเคทุกคนเมื่อกี้พยายามตักปลามาใส่จานนะ แล้วมันแบบเกินอะแล้วไอ้นี่ก็หลุดออกมาก็เลยเป็นเวอร์ชัน fine dining นะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะเอาซอสนะที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ราดปลาที่เหลือนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนปลากระพงขาว lemon butter sauce ของเรานะ น่ากินมาก อ่ะ มาค่ะทุกคนมาชิมนะคะ อร่อยมาก คือหลายๆคนคิดว่ามันน่าจะเลี่ยนใช่ไหมเห็นซอสแบบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นมะนาวไง มันก็เลยจะเปรี้ยวๆ ปลาเฉย ปลานะคะ ทุกคนจริงๆแล้วโปรตีนมันเยอะมากเลยนะ บางทีมันแบบว่าเยอะกว่าไก่อีกนะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปของเรากันโอเคทุกคน เมนูต่อไปของเรานะคะ มันจะเป็น feel แบบขนมขนมเป็น snack นั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าโยเกิร์ต bark นะคะ เราจะใช้กรีกโยเกิร์ตนะ จริงๆเราหาโยเกิร์ตอะไรก็ได้แหละ ที่มันแบบว่าข้นๆหน่อยอะเอาลงมามันจะได้เป็นแข็งๆได้ง่าย ๆนะคะ อันนี้ก็คือมีแค่โยเกิร์ตกับผลไม้ที่ชอบเลยแค่นั้นเลย จะมีราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะจ๊ะ ก็จริงๆ ใครจะใช้ผลไม้อื่น หรือโยเกิร์ตอื่นก็ได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันข้นสุดเห็นปะอันนี้คือของ Farmer Union นะคะวิธีทำก็เอาโยเกิร์ตข้นๆของเราเนี่ยแมบลงมานะจ๊ะ แล้วก็เอาช้อนเกลี่ย ไม่หนามากอะแต่ก็คือ feel เหมือนเป็นช็อกโกแลตบาร์อะไรอย่างเงี้ย ให้มันหนาประมาณนี้นะบลูเบอร์รี่โรยไปจ้า อันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะ เราชอบสุดเลยอันเนี้ย เห็นคนอื่นเขาใส่กันpeanut butter อะไรใส่ได้หมดเลย คือเราชอบกินช็อกโกแลต เราก็จะเอา dark chocolate อันนี้ 90%นะคะนี่เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ top ด้วยแกรโนล่านิด ๆ นะทุกคน อันนี้ของ Sentimental Baking Club นะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเอามันไปแช่ช่อง freeze นะคะทุกคน ใครนึกว่ามันเสร็จแล้วยังนะ อย่าเพิ่งงง ถ้าเกิด freeze ใครห่วยๆนะคะ ก็ข้ามคืน หรือว่าถ้าเกิดว่า freeze ใครแบบว่าเย็นๆหน่อยอะไรอย่างงี้3-5 ชั่วโมงน่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวเราค่อยรอมันแข็งแล้วมาดูกัน
โอเค เมนูสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือ overnight oats นั่นเอง feel กินซีเรียลตอนเช้ากับนมอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบว่าฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะ พี่วาชอบกินมาก ปกติจะทำแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็ตื่นมากินได้เลยอะไรเงี้ย เราจะทำ2อันด้วยกันนะคะ ทุกคนก็คืออันนึงมันจะเป็นแบบ fruity fruity แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น brownie batter นะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำอัน brownie batter ก่อนนะ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะพิมวาใช้ของ Control นะ แล้วก็มีผงโกโก้นะ เอาแบบไม่หวานเลยนะทุกคน ผงโกโก้แบบ 100%อะแล้วก็ roll oats คือเน้นเลยนะว่าต้องเป็น roll oats ไม่เอา instant oat นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะ process น้อยที่สุดนะ มันก็จะดีต่อสุขภาพที่สุด แล้วก็อันต่อไปพิมวาใช้ almond milk นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราไปหาสูตรมาเขาบอกให้ใช้ vanilla extract ด้วย แต่ว่า almond milk ที่พิมวามีมันรสวานิลาพอดีเราก็เลยจะใช้อันนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครมีนมแอลมอนด์ที่แบบไม่มีวานิลาก็ใส่ vanilla extract ได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ whey protein นะคะ อันนี้ของ 100% Gold Standard เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะคะทุกคนในการใส่ overnight oats ของเรา จริงๆ เราใช้อันเนี้ยในคลิปก่อนหน้านี้จัดตู้เย็นนะ แล้วคนถามเยอะมากอะ่ะ คือมันคือของ Super Lock นะคะ เป็นรุ่น Triton Series นะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ roll oats ของเราประมาณ 5 ช้อนนะคะ อย่างต่อไปที่เราจะใส่นะคะผงโกโก้นั่นเอง2 tablespoon นะคะ sea salt ประมาณ1ส่วน4ช้อนโต๊ะ โปรตีนอันเนี้ยเราใช้รส double chocolate นะทุกคนมันจะได้ไปกับที่เหลือนะคะ เอาจริงปะกินโปรตีนมาหลายยี่ห้อมากรู้สึกว่าอันเนี้ยคืออันที่เหมือนขนมที่สุดเลย เราก็เลยชอบ เดี๋ยวเราจะใส่สกู๊ปหนึ่งนะ เนื่องจากว่าตอนเช้าอยากจะให้มีโปรตีนในอาหารนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะใส่นิดเดียวนะ เพราะว่าโปรตีนอันเนี้ยมันหวานอยู่แล้ว ก็ almond milk นะคะ จริงๆในสูตรที่หาไว้อะเขาให้ใส่ vanilla extract แต่ว่านี่รสวานิลาแล้วนะ เราก็จะไม่ใส่นะ แล้วก็คนค่ะทุกคน เราก็จะคนให้มันเข้ากันนะ จริงๆแล้ว overnight oat ตอนนี้เห็นมันเป็นเหลวๆอยู่ใช่ปะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยมันจะพองตัว แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบว่าข้นๆกว่านี้นิดนึง อัดตั้งแต่2 โมง ตอนนี้4 ทุ่มแล้วทุกคน คลิปทำอาหารทุกคลิปคือ peak ทุกคลิปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจพิมวาด้วยนะคะ จะได้มีแรงทำคลิปทำอาหารอีกในอนาคต มาเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบของอันสุดท้ายกันนะคะ อันแรกมี maple syrup นะคะ อันนี้แบบลงทุนเพื่อคลิปนี้เลยนะ คือปกติมันจะแพงนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดซื้อ maple syrup ดีๆนะ มันก็จะโอเคหน่อย แล้วก็มีเกลือนะคะ rolled oats เหมือนเดิม almond milk แล้วก็ Greek yogurt แล้ววันนี้พิมวาใช้เป็น raspberry นะ เดี๋ยวพิมวาจะใส่โอ๊ตแค่ 4 ช้อนพอ ใส่กรีกโยเกิร์ตนะคะ 2 ช้อน ใส่ maple syrup แพงมากบอกเลย คือแบบ 400 เกือบ 500อ่ะ ซื้อมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะนะคะ คือไปถามเทรนเนอร์มาแล้ว เขาบอกว่าถ้าแกใส่นิดๆหน่อยๆ มันก็ได้อะไรเงี้ย แล้วเราว่ามันหอมดี เราชอบมาก ใส่เกลือนิดนึง จริงๆ ใครมี vanilla extract อ่ะ สามารถใส่ได้นะคะ almond milk นะคะ ประมาณนี้พอ เสร็จปุ๊บ เราก็จะคนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จเราก็จะ top ด้วยราสเบอร์รี่นะจ๊ะ ของโปรด ใส่เข้าไปเยอะๆเพื่อไฟเบอร์ของเรา มันน้ำตาลไม่เยอะมากเนาะ ชาวสุขภาพเขาจะเรียกกันว่ามันเป็นผลไม้ GI ต่ำนะสำหรับเมนู 4 กับเมนู 5 นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าน้องโยเกิร์ตบาร์ของเรากับอันนี้นะ จะรสชาติเป็นยังไงนะคะ ฮัลโหลทุกคน อันนี้คือเช้าวันใหม่แล้วนะคะ มาดูกันว่าโยเกิร์ตบาร์แล้วก็ overnight oat ที่เราทำไว้มันหน้าตาเป็นยังไงนะก็ เดี๋ยวจะมาตกแต่งกันนิดนึงนะ เพิ่มสารอาหารนะคะ เดี๋ยวจะใส่ช็อกโกแลต hazelnut ball นะ อันนี้เป็นรำข้าวนะคะ ซึ่งเวลาเราไป refresh ข้าวอ่ะเขาก็จะได้อันนี้มาด้วยนะ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปเพราะว่าสารอาหารมันเยอะดี โอเค เดี๋ยวจะมาชิมกันนะทุกคน อร่อยดีอะบราวนี่ที่ไม่ได้หวานมาก แต่ว่าก็คือแบบว่ากลิ่นหรือรสชาติอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนอยู่อะอร่อย อันนี้กินเป็นมื้อเช้าได้นะทุกคน มันจะดีมาก อีกอันนึงนะทุกคน อันนี้มันจะแบบว่าข้นกว่าเมื่อกี้ เพราะว่าอันนี้เราเมื่อวานเราใส่โยเกิร์ตเข้าไปด้วยใช่ไหม อันนี้อร่อย ชอบกว่าอันบราวนี่นะ รู้สึกว่ามันแบบราสเบอร์รี่มันมีความ refreshing นิดนึงอะรู้สึกว่าสดชื่นตอนเช้า อันสุดท้ายเราจะมาหั่นโยเกิร์ตบาร์กันนะคะ ต้องยืนแล้วล่ะ เฮ้ย เอ้ย หั่นง่ายอยู่ ตรงนี้ ชวบ
น่ากินมากทุกคน อร่อยดีนะ เหมือนกินซอเบต์อะถ้าใครไม่ชอบกินแบบเปรี้ยวมากก็อาจจะแบบว่าโรยน้ำผึ้งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลยตามสไตล์แต่ว่าเราชอบแบบนี้อร่อยดี ไปแล้วกับคลิปทำอาหารนะทุกคนอัด 2 วันติดเลยนะคะ รอบนี้ใครทำตามเมนูไหนนะ อย่าลืมแท็กพิมวาใน Facebook Instagram Twitter หรือคอมเมนต์บอกกันด้านล่างก็ได้ แล้วก็อย่าลืมติดตามพิมวาทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะคะ กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย